กลับสู่ความเวิร์กว่าอัดไก่โพด นี่ยังปะเอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยกันนะครับยินดีที่สุดครับ <laughs> เอาวี มาดีมาดีกับผมแพนด้า Zuka เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้เราชวนเลยกันมาจ้า เย่ ไม่ได้แคสนานแล้วคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับซึ่ง ผมไม่อยากพูดเลย ซึ่งกว่าผมที่จะแบบกลับมาเป็นแบบนี้ได้คือผมแบบต้องรักษาใจอย่างยาวนาน มันเกิดแผลใจเยอะแยะมากมายคือ ผมเกิดการสูญเสีย ไม่เป็นไรครับผมถ้าแบบทุกคนอยากรู้ว่าผมแบบว่าหายไปเพราะอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะฮะผมจะได้ทำคลิปแยก <laughs> เนี่ยอย่าทำผมเลยอย่า ไอ้เหี้ยยิงเอาผมไปตายดี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มา คือ ที่ผมหายไปอ่ะคือเล่าตอนนี้เลยกัน ผมเสียใจมากๆครับผม คนที่ผมรักคนหนึ่งหายไปเลยนะฮะ คือหายไปแบบว่าไม่สามารถกลับมาได้นะครับผมแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะแบบ ได้มองเห็นเขาอีกครั้งนะฮะ อยู่ได้แค่เพียงความทรงจำครับผม ผมก็เลยใช้เวลาทำใจนานมากครับผมกว่าที่ผมแบบจะกลับมาอย่างนี้ได้ ซึ่งถ้าผมเอ้ย มาแล้วเว้ย บึ้มบับซาเบ้จำ ก็มองไปดูที <laughs> เงี้ยมีหลังมันมี ช่วยอยู่มันช่วยอยู่มันได้แค่นี้ มีใครเอาอีกไหมฮะ นี่ย้อนผมเอง <laughs> นี่ไงนี่มันเอ้าเดี๋ยวขอบคุณครับ ครับผมกว่าที่ผมจะกลับมาร่าเริงแบบนี้ได้ มันก็ไม่ถือกับร่าเริงเลยครับก็แบบว่าพอจะทำใจได้นิดนึง ก็ใช้เวลาค่อนข้างมากแล้วก็อีกอย่างก็คือผมไม่อยากที่จะมาแคสเกมที่แบบว่า ผมยังไม่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้เนื่องจากตัวผมเองยังไม่มีความสุขฮะมันจะถ่ายทอดความรู้สึกออกมาแบบว่า ยังไงอะบอกไม่ถูกคนดูก็น่าจะรู้นะครับว่ามันฝืนเนี่ยมันฝืนมีความสุขอะไรเงี้ย มันเป็นยังไงล่ะ <laughs> ไม่ขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจจะรัดนะ คือเราก็ต้องการเกิดเหมือนกัน ไปเฮ้ยตอนนี้เราตังนำว่ะแค่แพนด้าตัวนี้มันเดือดจริงๆเนี่ยไม่บึ้มบั้มซัมเบ้แล้วเว้ย แล้วผมก็อย่าลืมเก็บนกตัวนี้ด้วยนะฮะเป็นสิ่งสำคัญมากครับผมสำหรับออฟเลนที่จะต้องเก็บ หลายๆคนแบบว่ากด Rank แล้วเจอผมแบบว่าเฮ้ยทำไมตัวจริงหรือไม่เล่นแบบนี้วะ <laughs> คือผมก็ไม่รู้ฮะ <laughs> มันมีใครเล่นเหมือนเดิมไปทุกตาอะไรเงี้ย บางทีก็มีมีอ้องมั่ง มันยังไงย้ำประจบไปหนึ่งทีต่อยต่อไงเพื่อนเฮ้ยมันจะตายแล้วจะตายทำไงดี ไม่ยอมกลับอ่ะไม่ยอมกลับไงซัดไปหนึ่งทีรถแขกมาหนึ่งครั้ง มันฟาดไปหนึ่งที
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไรของมันวะเนี่ย แฟดเก็บให้ไปหนึ่งทีสวยฮะเวลากลับบ้าน เฮ้ย ไอ้ไม่กลับดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วขอสร้อยจูได้ปะ เป็นไงอ่ะขอบคุณครับ <laughs> ได้มังกรด้วยโธ่ เฮ้ยขี้มาป่ะ ผมยังไม่กลับผมจะขึ้นเป็นเดิมโอบิยามก่อนนะฮะเพราะว่า จะได้ true damage ให้นิดนึง โย่สวัสดีเพื่อนทำไมบนมาสองวะทำไม mage เขาไม่ลงไปช่วยล่างวะมันช่วย offlane ทำไม
ป้อมเลน Dark ของเรา
เฮ้ย ไม่ใช่ mage ยอนนี่หว่ายอน ยำกระหม่อมเอาเดียว เป็นจังไงล่ะพี่น้อง เขาเล่าเขาพี่ดูพี่ ในจริงก็เอาผมไปตายดีกว่า กลับ อย่า
ช่วยดู
เชิญกลับมาแล้ว
ลิเลียนา
ฮะผมมาถึงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเลยกันนะครับ เหมือนรู้สึกว่าจะมีตัวในนี้นะไม่มีงัดไปหนึ่งทีไม่มีอีกโถอุตส่าห์แบบเล็งล็อกเป้า เด้าไว้แล้วเดี๋ยว นี่มันต้องมาเลย3ตัวมันต้องมาตัวหนึ่ง เชื่อผม เล็งเล็งฮึบเจ้า นิดเดียวปึ๊บปึ๊บ โถถ้างัดโดนเมื่อกี้นะถ้าแบบไม่ล้างสถานะเมื่อกี้นะโดนเฮ้ยแต่ว่าลากมีประเด็นว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใครมันจะเอาป้อมผมวะเฮ้ยเทพเจ้ายอนเหรอ ผมมีทาง เด้อย่ำกันหมดเมื่อกี้ เป็นจังไดเป็นจังได เป็นจังไงใจบ่มากดี นะครับผมแล้วก็ทำหน้าที่ออฟเลนอย่างดีนะฮะตีป้อมนะฮะแต่ว่าเทลอยู่นี้ได้ไงวะเฮ้ยไม่ไปอยู่บนวะ ขอเซตหย่อได้ไหม เอ้าเดี๋ยวโธ่ ผมลืมล็อกเล็งเป้าอะไรวะ เฮ้ยบนตึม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  Mission Impossible ผมมาแล้ว ไม่มีพันแตกหรอกบอกเลยมา เนี่ยคลิปนี้ถ้าผม ยัง เอาแล้วไง ultimate แล้วเป็นยังไงวะ นี่ ไม่ใช่ ulti เสียประโยชน์หรอก ถ้าแบบเสียงคลิปเนี้ยอาจจะแบบ เสียงผมอาจจะแบบแปลกๆแตกๆหน่อยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะคือไม่ได้ cast นานไหมอาจจะพัง โดนน้ำโดนอะไร เนี่ย วาดบูดี ยังคิวไม่พอเพื่อนโถ มาวางวงเลย พร้อมที่จะบุ้มบั้มซัมเบ้แล้ว เอ้ ยดาเกิดมาเพื่อน Mission Impossible เราต้องมาแล้วอะ เป็นไงบ้างครับทุกคนช่วงนี้ คิดถึงกันได้หรือเปล่า ทุบกูซะแล้วไปแล้ว เอ้าเป็นไงเฮ้ยลิเลียเกินไปเหยียบสองเลยว่ะเพื่อนอ้าว เพิ่งชมไปหยกๆแตกซะแล้วเพื่อนผม เป็นไงใช้คลิปเร็ว เนี่ยไม่มีวันบอกไม่มีวันได้ผมบอกเอาจริง แล้วมันยังไงต่อยผมดิน่าจริงเปล่าน่าจริงเปล่า ต่อยมาดิต่อยมาดิเอาเซนิสเอนิสว่ายังไงว่ายังไงเอาไม่กลับไม่หนีไม่หนีไม่มีไม่จ่ายไม่มีไม่จ่ายไม่มีไม่จ่าย รู้สึกว่า โลมเขาอยู่แถวนี้นะ ทำหน้าที่ออฟเลนจะเดี๋ยวไม่น่าเฮ้ยน่าจะกด skill เข้าไป เวนเอามันยังไง ตอมตี ไม่ตีป้อมได้ไหม <laughs> เลือดไม่มีเลือดคีบไม่มีเอ้าเหลือคีบมาอีกชุดหนึ่งน่าจะได้นะฮะปึ๊บปึ๊บหลบไปหนึ่งที เนี่ย นี่จบได้เลยปะเนี่ย ไม่จริงไม่จริงอ่ะเฮ้ยบุงวับบุงวับขอก่อนเพื่อนเฮ้ยเป็นไง กลับสู่ความเวิร์กว่าอัดไก่โพด นี่ยังประจอมไปหนึ่งที เดี๋ยว กลางวงเกินไปแล้วเว้ยพิกเกอร์หลบไปหนึ่งทีพิกเกอร์โยกฮะจังหวะนี้เอาไงนัวเนียกันจัดครับผมจังหวะนี้พี่เนี่ยผมไปเดี๋ยวแฟดเข้าไปอันตีเมรู้ เก็บไปได้หนึ่งตัว เขาไล่เบิร์นผมมาแล้วฮะจังหวะนี้แล้วผมก็จะกลับไปสู้หนึ่งเดือนจะไม่มีฮะผมแต่ผมจะสู้สุดใจขาดใจไปเลย อะไรวะเนี่ย ผมไปดีด้วยไหนมาไหม เอ้าแล้วมาล่อมาจังหวะนี้เนี่ยทุบไม่โดนนะ สงสารนะฮะสงสาร เอาเพื่อนผมโดนนะฮะจังหวะนี้ทิ้งเพื่อนเลยฮะมันคือเพื่อนที่แท้จริงเพื่อนที่แท้ถูโสมน้ำหน้าตายไปหนึ่งตัว นี่ทีมเรานะเพื่อนทีมเรา เฮ้ยไม่ใช่ทีมเราแล้วนนท์นั่นคือทีมเรา เฮ้ยแสงเก่งความบูก้างกันไปคูณหัวเทพเจ้าหย่อน ไม่สามารถทำอะไรแล้วแต่ย่ำกระหม่อมไปหนึ่งทีเนี่ยเดี๋ยวไม่มีย่ำคีบไปก่อนเอ๊ะ ผมก็ไล่เก็บเลือดจะคีบไปก่อนนะฮะ ฟางวงครับเลยวะเฮ้ย การความช่วยเหลืออะ ไม่ไปไม่ทันไม่เป็นไรเก็บคลิปก่อนเลยกัน เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกผมไปนะกลางวงน่าจะตุยพอดี เฮ้ยเอาแล้วมันยังไงย่ำกระหม่อมไปหนึ่งทีเนี่ยไอ้ไงนี่มันนี่ไง โธ่ มันยิงหลอกเจ้าเจ๊กยักไม่ได้นะเพื่อนเอ้ยรีเจนแล้วเหรอดีเจแดรี่ ครับดีกว่าเอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับวงวาร์ปนะฮะมีโอกาสจะเดรคุณดิ เฮ้ย10 คิวแล้วเอ้ยไม่ธรรมดาว่ะหมีตัวนี้ เอาแล้วกลางมีเรื่องฮะจังหวะนี้รอผมด้วยตึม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  รอด้วยย้ำกระหม่อมมันดีตายเปล่าตายเปล่า เงี้ย เงี้ยย้อนเดี๋ยวย้อนจะโดนอีกหนึ่งตัวนะฮะ จังหวะนี้ถ้าผมกลับมาไหม ใครเปิดก่อนได้ปูดเป็นไง เกิดไปล่าเกิดไปล่าเกิดปูดไปล่ากับปูดไปล่า ไปคิดมีมาโหดจังวะ หรือภาษาตัวข้ามเขาอ่อยให้ไหมไม่จริงหรอกเฮ้ย ไปคิดมากเราตึงเกินไง นี่ <laughs> นี่ไงต่อย ขอบคุณครับ เอาไปเลยเอ้ยไม่ได้โอ้ยอะไรวะเลยไม่มีจังหวะนี้ขอกลับเนี่ย เอ้า เดี๋ยว ยังไม่ได้เลือด เราก็บอกไม่ได้ ตีเบาไม่ได้เลือดตีเบา ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและกันนะครับ มาดูกันว่าใครจะได้ MVP โอเคครับผมไม่รู้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ฮัลโหลไมค์เทส
เจอกัน แน่ ไม่เจ็บคอหรอกครับคลิปนี้